สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ ติดตามและผู้ที่สนใจในการ หาอยู่หากินนะครับเด้อตามวิถีชนบท บ้านเฮานะครับเนาะ มื้อนี้จะมาแนะนำ นะครับแนะนำสินค้าของชุดดักพังพอนนะครับเนาะชุดดักพังพอน ชุดดักพังพอนของผมก็จะมี เป็นงานเอ็นนะครับเด้องานเอ็นงานยอดนิยมครับผมงานเอ็นงานยอดนิยมเป็นหยังคือว่าจั่งซั้น เนาะครับเนาะเพราะว่าเฮ็ดงานสลิงมากอะ บ่ค่อยมีผู้สั่งปานใดเนาะครับเนาะ ก็เลยว่า เพิ่นสิสั่งเฉพาะงานเอ็นส่วนหลายก็เลยเฮ็ดเฉพาะงานเอ็นเนาะครับเนาะงานเอ็นนี่มันจะดีอย่างหนึ่งก็คือว่า มันติดแล้วนะครับเนาะพังพอนติดแล้วแกะออกนะครับ แกะออก มันก็สิ เป็นวงคือเก่านะครับเนาะมันก็สิดีดเป็นวงคือเก่างานเอ็นนะครับเนาะมีคนถามว่าขาดบ่มันบ่ขาดครับผมบ่ขาดเพราะว่านิสัยพังพอนเนี่ย มันจะเข้าไปปุ๊บมันติดแล้วมันจะหมุนอย่างเดียวครับมันหมุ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 นอย่างเดียวมันบ่ได้มากัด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 แบบหนูเนาะครับเนาะมีแต่หมุนดันดึงอย่างเดียวเนาะครับเนาะ ชุดดักพังพอนตัวนี้ก็ มีหาหลังเนาะครับเนาะมีหาลักเนาะครับเนาะลักหนึ่งจะมีอยู่6บ่วงเนาะครับเนาะ ลักหนึ่งจะมีอยู่6บ่วงเนาะครับเนาะ1 2 3 4 5 6ลักหนึ่งจะมีอยู่6บ่วง เนาะครับเนาะจะมีอยู่หาลักเนาะครับเนาะ ชุดนี้นี่ถ้าเป็นชุดพร้อมต่อเลยนะครับเนาะเป็นชุดพร้อมต่อชุดพร้อมต่อก็จะมี คันดักนี่ครับผมหาลักนะครับเนาะมีเมมเสียง พังพอน แล้วก็ลำโพงนะครับเนาะชุดนี้เนี่ยผมจะขายอยู่ 1,200 บาทครับผม 1,200 บาทพร้อมส่งนะครับเนาะราคาพร้อมส่งเลยครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเนาะเก็บเงินปลายทางได้ นะครับเนาะคันผู้ใดมีลำโพงมีเสียงอยู่แล้วก็ ซื้อเฉพาะคันดักก็ได้ครับผมหาลัก600 บาทครับผมหาลัก600 บาทนะครับเนาะ แบ่งซื้อได้นะครับซื้อเป็นชิ้นเป็นอันก็ได้แล้วแต่ผู้อยากได้นะครับเนาะหาลักนี่600 บาทนะครับเนาะราคาพร้อมส่งนะครับเนาะเก็บเงินปลายทางได้นะครับเนาะ เบอร์โทรศัพท์นะครับเนาะผู้ใดจะโทรมา สั่งก็ได้นะครับเนาะบ่สะดวก สั่งทางนี้ก็โทรมาสั่งได้ครับโทรมาสั่งแห่งง่ายครับผมจะได้คุยกันพร้อมเนาะเนาะปรึกษากันพร้อมนะครับเนาะ เบอร์โทรศัพท์ 0653460155 นะครับเนาะทักไลน์ก็ได้ครับผม ID ไลน์กับเบอร์นี้แหละครับ 0653460155 นะครับเนาะ คลิป วิธีการดักพังพอนกะผมได้ลงคลิปไว้แล้วนะครับเนาะก็ไปเบิ่งคลิปก่อนๆหน้านี้ได้นะครับเนาะมีหลายอย่างอยู่ก็ฝากกดติดตามและอุดหนุนในเด้อครับเด้อฝากกดติดตามไว้มีหยังดีๆก็สิมาเว้าสู่ฟังใหม่นะครับเนาะถ้าผู้ใดที่สั่งก็สั่งได้นะครับเนาะ ชุดดักพังพอนนะครับเนาะ เดี๋ยวจะเปิดเสียงพังพอนให้ฟังก่อนลืมตัวละ ลำโพงนะครับเนาะ ครับ
Bluetooth mode.
คันสั่งเบิดชุดเลยนี่ผมจะใส่เมมเสียงเข้าไปในลำโพงไว้ให้เรียบร้อยนะครับเนาะ พร้อมใส่เลยนะครับเนาะชาร์จแบตให้เรียบร้อย เปิดเสียง ครับผม เสียงพังพอนครับ เสียงพังพอน เสียงนี้เข้าดีอยู่ครับ เสียงนี้เข้าดีอยู่ ได้ผลตลอดอยู่นะครับเนาะ ไปต่อยามใดก็บ่พลาดเนาะครับเนาะ คันมีโตมันดอกว่า <laughs> คันบ่มีโตก็บ่ได้คือกันเนาะครับเนาะ ก็ตามที่ฮู้ๆ กันเนาะครับเนาะ การไปดักพังพอนหรือว่าไปล่าสัตว์หลายๆ ชนิดก็ คันมีโตมีหยังก็พอได้อยู่ครับเนาะ คันบ่มีก็อย่าว่ากันเนาะครับ มันบ่มีโตอยู่แถวนั้นก็ย้ายหมายย้ายหม่องใหม่เนาะครับเนาะ ครับผม ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสั่งได้เนาะครับเนาะ ชุดดักพังพอน ชุดพร้อมต่อพังพอนเนาะครับเนาะ สนใจสั่งได้ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ